สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อืม
ไตรมาสสุดท้ายของปีมาแล้ว
อืม
และวันนี้
วันนี้
อาจจะมีเศรษฐีหน้าใหม่
โอ้เตรียมเป็นลมเลยเนี่ย
ซื้อไว้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว
<chuckles>
ซื้อเปล่า
อ๋อ ไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าได้มาฟรี สิบห้า ใบ
ไปเอามาจากไหนของฟรี
ว้าว เออ ใครให้มา
ก็ มีคนที่ขายลอตเตอรี่เขามาร้องในรายการร่วมด้วยช่วยสู้
อ๋อ
เออแล้วพี่กิ้งก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่า ซื้อให้หนูสักสิบใบได้ไหมคะ
ค่ะ
เออ
เออ ผู้ร่วมรายการก็บอก สิบห้า ใบไปเลือกเอาเลย
โอ้โฮ
ยกให้เลยเหรอ
ยกให้เลยเผื่อได้เป็นเศรษฐีฟรีๆ
โอ้โฮ
เดี๋ยววันนี้มารอดูตอนบ่ายพร้อมกันกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ
เออ
แต่ว่างานที่กำลังจัดอยู่นะคะ
ครับ
คุณผู้ชม เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่
อืม
วันพรุ่งนี้เจอกับพวกเราแน่นอนค่ะ อยากจะไปดูนะคะว่าความยั่งยืนที่จัดเตรียมรอเอาไว้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยความอลังการยิ่งใหญ่แล้วก็อีกหลายสิ่งที่เรายังคาดไม่ถึงว่าเออ อันนี้ช่วยโลกเราได้นี่นาจากปัญหาภาวะที่เกิดขึ้น
อืม
น้ำท่วมไฟไหม้โอ้ยหลายๆอย่างที่พี่บอลเอามาฝากกัน
ค่ะ
มันเกิดความแปรปรวนไปทั่วทั้งโลกเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ครั้งนี้ก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันกับมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นี่ถือเป็นความร่วมมือของ ห้า องค์กรธุรกิจชั้นนำด้านการพัฒนายั่งยืนระดับสากลเลยนะคะ แล้วปีนี้ธีมของเขาก็คือ Good Balance Better World ค่ะ สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าคุณผู้ชมมาเจอกันได้ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็คือจัดไปแล้วนะ
อืม
เริ่มต้นมาจนถึง หก ตุลาคมนี้ วันนี้วันที่หนึ่งถ้านับวันนี้รวมด้วยอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆที่เราสามารถไปร่วมกันสัมผัสความยั่งยืนได้เลยค่ะ มีหลายโซนนะ ไข่มุกชอบโซนไหนสุด
ชอบ Better Me เพิ่งไปมาเมื่อวานเลย
หรอ Better Me เป็นไงจ๊ะ
เกี่ยวกับด้านสุขภาพค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ประ ประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ เราก็ต้องสูงอายุอย่างยั่งยืน
อ๋อ เออแล้ว
เฮ้ยน่าสนใจ
วันหนึ่งเราก็ต้องสูงอายุ
อืม ใช่
ยกเว้นว่าเราจะตายกันไปซะก่อน
แล้วมี มีด้านที่พี่กิ้งชอบด้วยนะชะลอวัย
หรอ เอออ่ะเดี๋ยวพี่กิ้งจะไปเดินให้ฉ่ำเลยคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็ยังมีดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ Better Community เอส
อืม
เอ็กซ์ Marketplace หรือว่าจะเอาเด็ก ๆ ไปที่ เอส เอ็กซ์ Kids Zone ก็ได้นะคะ เจอกันได้ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อื ม
ส่วนวันนี้วันอังคารนี่คุณผู้ชม คลุกวงในถามตรงถามจริง วันนี้เขาจะวิเคราะห์ข่าวสารสำคัญเจาะลึกทุกแง่มุม ในประเด็นที่ว่าการกลับมาของอภิสิทธิ์
โอ้
อา
กลับมาตรงไหนอะ
เออ
เออ
กลับมามุมไหนอะจะกลับมายังไงอยากรู้มากเลยคุณผู้ชมมารอติดตามกันได้เลยนะคะ
อืม
คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวค่ะ
อ๋อ โอ้ก็อยากจะรู้เลยนะว่าจะกลับมาในตำแหน่งไหนหรือเปล่า
นั่นน่ะสินี่ถือว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลได้เลย
เออ ค่ะก็ต้องมารอติดตามกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเราไปดูหนึ่งร้านอาหารอีสานสถานีอีสานที่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีปรากฏว่าจู่ๆเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเสียหายกว่าห้าล้านบาดเจ็บอีกสองรายค่ะ
อืม
บ้านเราไม่น่าเป็นใช่ไหม
อืมดับ
อ่า
ดับอย่างเดียว
เออก็ยังดีอ่ะโอ้ดับกับไหม้อ่ะเราก็เลือกดับดีกว่านะคุณผู้ชม
<chuckles> เออ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพากลับมาบ้านเรากันหน่อยค่ะจะพาไปดูหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหเหมือนมีน้ำใจนะคุณผู้ชมเขาถือมีดเข้ามาที่ข้างบ้านแล้วก็บอกกับข้างบ้านว่าผมจะเข้ามาดายหญ้าให้ครับ
อืม
พอพอแล้วคุณยายขอโทษเออ บอกไว้ผมต้องหนาผมอยู่พวกเขาไม่
เข้ามาอีกเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยตอนนี้ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นตัวแทนดูแลให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าครอบครัวเขาก็ไม่มีแล้วอะแล้วพอ
อืม
อืม
เขาเสพยาขึ้นมาเขาก็คุมตัวเองไม่อยู่อะค่ะ
โอ้โฮ
อืมปัญหายาเสพติดเนี่ยมีทุกหย่อมหญ้าทุกจังหวัด
มันหาง่ายมันราคาถูก
น่ากลัว
ค่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ถูกกว่าข้าวจานหนึ่งอีกนะครับ
ถึง
จริง
ใช่ถึงเวลาที่ต้องปราบปรามอย่างจริงจังสักทีนะคะอ่ะขยับมาดูเหตุการณ์หนึ่งที่อุทัยธานีค่ะคนจะแต่งงานก็ต้องมีสินสอด
อืม
อ่า
อืม
ควายเผือกจะแต่งงานสินสอดก็มีขันหมากก็มาค่ะ นี่แหละค่ะคู่บ่าวสาวโอ้
คู่นี้เหรอ
อุ๊ย
โห
นี่ยังรุ่น ๆ อยู่เลย
ใช
เอาสามตัวเลยเหรอควาย
่
ครับ
อืมรอชมได้เลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นข่าวเช้าอารมณ์ดีต้องมี
ง
แต่คูรั้งนี้อารมณ์ไม่ดีเลยพี่บอล
ทำไมอะ?
อารมณ์ไม่ดีมากๆเลยค่ะไข่มุกเพราะว่างูที่เข้ามาเนี่ยทำอันตรายกับน้องด้วยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาตามเรื่องนี้กันต่อนะคะรวมไปถึงเรื่องของแม่ตั๊กแล้วก็พ่อเบียร์ใช่ไหม
อืม ใช่
ดังดังตอนนี้ใครๆก็อยากจะรู้นะคะคุณผู้ชมว่าทั้งคู่เมื่อคืนนอนคุกใช่ปะ
อืม
อุ้ยร้องไห้ใหญ่เลย
งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ พบกับสัมมนาจากวิทยากรระดับโลก เทศกาลอาหารจากเชฟชื่อดังช็อปสินค้ารักโลก ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าร่วมงานฟรี
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน ผิวเนียนใสไม่สะดุด ใหม่วาสลีน พี่พี่งานเย็นนี้มีเสื้อทีมด้วยนะ แต่เสื้อเหม็นอับก็ใส่สิ
งั้นลองนี่ Omo Plus Fresh Bouquet ใหม่ พร้อม Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับ หอมนาน สี่ สัปดาห์สะอาดมั่น หอมปัง ทั้งทีม Omo Plus ใหม่
เด็กเทพเฟส เทศกาลดนตรีที่เทพที่สุด เสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ไบเทค Live at ไบเทค สิบสอง ชั่วโมง กับ สิบหก ศิลปินตัวเทพ โลโซโมเดิร์นด็อกโยคีเพลย์บอยเดอะมัสวายดอทเซเว่นทีโบนเรดเฮดพราวสมายบัฟฟาโล และเด็กเทพซุปเปอร์แมนสติลเดนฮักรีของคองเดอะสนิซาวไอเฟกรูสกายและสุกัญญามิเกลซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสออทิเก็ตเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิเก็ต ดอท คอม
โอ้ยฉันว่าวิธีนี้มันไม่ work อะ ยาอมค่ะ ขอยาดม ยาดม
ฮัลโหลพี่ก๊อตจี Help me หนูมีเรื่อง ห้ามพลาดนะคะ Help me หนูมีเรื่องทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี กด สามสิบสี่ ค่ะ รู้แล้วเนาะ มาเลย
รีบไปโรงพยาบาลกันเร็วไปไปไป
อมรินทร์ทีวี
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลีน
หกโมงสิบสามนาทีกลับมาช่วงนี้ดูปัญหาโลกแตกกันหน่อยบางคนบอกว่าเรื่องมันขี้ปะติ๋วว่าทำไมคุยกันไม่รู้เรื่องหนุ่มคนนี้เกิดอาการหัวร้อนนะครับมีคนมาจอดรถขวางร้านข้าวมันไก่ปรากฏพูดคุยไปพูดคุยมาคุยกันไม่ลงตัวไม่รู้เรื่องพอเจ้าประคุณก็เลยคว้ามีดกระซวกเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่แผลด้วยกันครับ นี่ดูจะไม่ยากหรอกนะครับก็เตรียมที่จะมีการดำเนินคดีเอาตัวคนแทงเนี่ยมาสอบสวนก่อนแจ้งข้อหาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
อืม พาคุณผู้ชมไปฉะเชิงเทราใกล้ๆกันหน่อยพี่บอลคือปกติแล้วเนี่ยฉะเชิงเทราก็เป็นสะพานที่เขาจะมีข้ามแม่น้ำบางปะกงยาวๆใช่ไหมคะแล้วเวลาผ่านไปเคยได้ยินเรื่องเล่าผีสาวชุดแดงปะ
เออ อืม โอ้โฮ
ดังมากนะโอ้แล้วคนก็ร่ำลือกันไปครั้งนี้ไม่มีใครได้เห็นกับตาแล้วค่ะแต่เขาได้ยินกับหูเลยคุณผู้ชม
จริง ๆ
เนี่ยต้องพกโทรศัพท์ติดตัว เออ
เกิดโทรศัพท์ตกน้ำทำไง
ทีนี้แย่เลย ก็ต้องยืนอยู่แบบนั้นเลยนะแต่โชคยังดี
อ๋อ หรือหรือไม่ต้องมีโค้ดลับไหมนี่คนนะนี่คนนะไม่ใช่ผีนะนี่คนเองอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นเนี่ยถ้าได้ยินเสียงแล้วมืดๆอ่ะก็ไม่กล้าจอดอยู่ดี
เออ
จริง
นะ
ใช
น่ากลัวนะ
่
อืมอ่ะโชคยังดีนะคะ ที่ครั้งนี้น้ำไม่ได้ขึ้นสูงยังพอมีที่ให้ยืนน่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นนะเกาะอย่างเดียวอันตรายได้ถึงชีวิตเลยค่ะ จากเรื่องราววังเวงค่ะ มาดูเรื่องทองอลวนกันหน่อย นี่เลยกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์อู้ถกเถียงกันเป็นประเด็นร้อนตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้โดนรวบคาบ้านพักหรูอยู่ที่หทัยราษฎร์ค่ะ ก่อนที่จะนำตัวไปสอบปากคำจังหวะที่ลงจากรถนี้ นักข่าวรุมถาม แต่ฝั่งป๋าเบียร์เนี่ยปกป้องแม่ตั๊กไม่ห่างเลยค่ะ